หลังจากที่หมอได้พูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของการทำหมันสุนัขและแมวตัวเมียไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคิวของน้องตัวผู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขตัวผู้นะคะ หรือว่าน้องแมวตัวผู้นะคะ ก็จะมีหลายๆคนนะคะที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปทำหมันให้กับตัวผู้เนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ หมอศศินะคะ จากหมอศิวารักษาสัตว์ค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาคุยถึงเรื่องข้อดีและข้อเสียนะคะ ในการทำหมันให้กับตัวผู้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขและแมวนะคะ จะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนั้นนะคะสำหรับการผ่าตัดทำหมันนะคะ ในสุนัขแล้วก็แมวเพศผู้นะคะ จะเป็นการนำลูกอัณฑะนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งสร้างอสุจินะคะและเป็นแหล่งสร้างฮอร์โมนเพศของสุนัขและก็แมวเพศผู้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำหมันก็คือการเอาตัวต้นกำเนิดนะคะของฮอร์โมนเพศแล้วก็แหล่งสร้างที่จะทำให้ไปผสมพันธุ์แล้วก็ทำให้เกิดลูกออกมานะคะ ก็ยกออกไปเลยนะคะ เป็นการนำอัณฑะออกไปค่ะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำหมันนะคะ เราก็มาดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการลดพฤติกรรมการหนีออกจากบ้านค่ะ แล้วทำไมมันถึงไปลดได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ทั้งสุนัขแล้วก็น้องแมวเพศผู้นะคะ เมื่อถึงเวลาที่มีน้องแมวเพศเมียนะคะ เป็นสัดนะคะ เราก็จะได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่นของน้องแมวตัวเมียนะคะ น้องเขาก็อยากจะออกไปผสมพันธุ์นะคะ มันเป็นสัญชาตญาณทางธรรมชาติของน้องๆเขานะคะพอเราทำหมันนะคะ ก็จะลดพฤติกรรมการหนีออกจากบ้านลงไปได้ค่ะ อันที่2นะคะก็คือลดความเสี่ยงที่จะไปเกิดการต่อสู้ทะเลาะวิวาทกันค่ะ พอสุนัขแล้วก็แมวนะคะ เขาออกไปเพื่อไปหาคู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีแค่น้องเขาตัวเดียวเนาะ ก็อาจจะมี ตัวผู้อื่นๆนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็คือเข้ามาหาน้องแมวตัวนี้นะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างได้กลิ่นนะคะ ก็อยากจะได้รับการผสมพันธุ์เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ามีหลายตัวนะคะ ก็จะมีการต่อสู้แย่งชิงนะคะ เพื่อที่จะได้เป็น เจ้าของน้องแมวตัวเมียตัวนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำหมันก็ลดโอกาสที่จะไปเกิดการต่อสู้กับน้องแมวที่อื่นได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ พอลดความเสี่ยงเรื่องการต่อสู้ไปแล้วนะคะ ก็ลดความเสี่ยงในการติดโรคไวรัสต่างๆตามมานะคะ โดยเฉพาะน้องแมวนะคะ เพราะว่ามันจะมีโรคไวรัสที่สำคัญในน้องแมวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคลิวคีเมียนะคะ หรือโรคเอดส์แมวนะคะ 2โรคนี้นะคะ การติดกันเนี่ยส่วนมากเกิดจากการกัดกันค่ะ เพราะว่าการกัดกันนะคะ ก็จะมีการปล่อยเชื้อที่น้ำลายนะคะ หรือแล้วเชื้อจากน้ำลายก็จะเข้าไปที่บาดแผลนะคะ ก็ทำให้เกิดการได้รับไวรัสจากการที่ไปต่อสู้กันมานะคะ นอกจากจะไม่ได้แฟร์แล้วเนี่ยก็อาจจะได้โรคกลับมาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นพ่อพันธุ์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดไปหาตัวเมียอยู่บ่อยๆนะคะ การทำหมันก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดโรค2โรคนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องที่4นะคะ เป็นปัญหาของหลายๆบ้านเลยนะคะ เพราะว่าตัวผู้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาแล้วก็น้องแมวนะคะ เขาจะประกาศความเป็นเจ้าของค่ะ ซึ่งวิธีการประกาศความเป็นเจ้าของนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉี่นะคะ ฉี่ตามที่นอนนะคะ บางคนเลี้ยงในห้องนะคะ ก็จะมีฉี่ตามที่นอน ฉี่ตามโซฟานะคะ หรือบางทีนะคะ ถ้าเกิดเลี้ยงบริเวณรอบบ้านนะคะ ก็ตามรั้วตามบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการฉี่ตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการประกาศอาณาเขตนะคะ ว่านี่ถิ่นเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการทับที่กัน <laughs> ถ้าเกิดว่าบ้านของเรารั้วไม่รอบขอบไม่ชิดเพียงพอนะคะ น้องหมาหรือน้องแมวตัวผู้จากที่อื่นนะคะ อาจจะมีการข้ามถิ่นมานะคะ เขาก็จะมีการฉี่ทับ แมวของเราก็จะไม่ยอมก็จะไปฉี่ทับอีกนะคะ โอ้เป็นการทับถมของกลิ่นปัสสาวะนะคะ ซึ่งมันจะกลิ่นแรงมากๆนะคะ พอเราทำหมันนะคะ การที่จะฉี่แล้วก็ประกาศอาณาเขตลงไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ บางตัวก็คือจะไม่มีอาการเหล่านี้แล้วนะคะ หรือบางตัวอาจจะมีการฉี่บ้างนะคะ เหมือนประกาศอาณาเขตบ้างนะคะ แต่กลิ่นจะไม่รุนแรงเท่ากับตอนที่ยังไม่ได้รับการทำหมันค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อดีที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือลดความเสี่ยงในการเป็นพวกมะเร็งแล้วก็เนื้องอกของต่อมลูกหมากนะคะ หรือว่าของอัณฑะค่ะ โดยเฉพาะในสุนัขนะคะ การที่เราทำหมันเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องต่อมลูกหมากโตได้นะคะ หรือมะเร็งอัณฑะต่างๆได้เลยค่ะ ต่อไปข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่ 6 นะคะ เราจะช่วยเรื่องของอายุยืนค่ะ มีงานวิจัยเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ว่าสุนัขที่ทำหมันแล้วในเพศผู้นะคะ และแมวนะคะ จะมีอายุที่ยืนยาวกว่าตัวที่ไม่ได้ทำหมันนะคะ ประมาณ 14% เลยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่โอเคเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าทำหมันก็ทำให้มีโอกาสที่จะอายุยืนอยู่กับเราไปได้นานขึ้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องทำหมันอย่างเดียวนะคะ พูดถึงข้อดีไป 6 ข้อแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยก็จะต้องมีข้อควรรู้หรือข้อเสียนะคะ ที่เราควรรู้ถ้าเราพาสุนัขเพศผู้และแมวเพศผู้ไปทำหมันค่ะ มีอะไรบ้างนั้นนะคะ ข้อเสียเรื่องแรกเลยนะคะ ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการผ่าตัดค่ะ เพราะว่าการผ่าตัดทำหมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศเมียหรือว่าเพศผู้นะคะ เราจะต้องใช้การวางยาสลบเพื่อผ่าตัดน้องเขานะคะ ซึ่งตามที่หมอได้เคยเกริ่นไปแล้วนะคะ ของตัวเมียเนาะ ของตัวผู้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องมีการประเมินสุขภาพสุนัขและแมวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดนะคะ การตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะ ซึ่งการตรวจเลือดพื้นฐานเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะ ในสุนัขที่ยังอายุไม่เยอะนะคะ หรือแมวอายุไม่เยอะเนี่ย การตรวจเลือดก็จะช่วยบอกเราได้ถึงสุขภาพของน้องเขานะคะ แต่หากเป็นสุนัขและแมวที่อายุเยอะมากๆ อย่างเช่นเกิน 8 ปีขึ้นไปนะคะ เราควรจะมีการเช็คอย่างอื่นเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมีผลต่อการเลือกใช้ยาสลบนะคะ หรือวิธีการวางยาสลบที่ปลอดภัยเหมาะกับสภาพแล้วก็สุขภาพของสุนัขและแมวของเราค่ะ ต่อไปเรื่องที่2นะคะ นั่นก็คือความเสี่ยงของเรื่องโรคอ้วนนะคะ ซึ่งโรคอ้วนเนี่ยจริงๆแล้วการทำหมันนะคะ ไม่ได้ทำให้กลายเป็นโรคอ้วน แต่การทำหมันเนี่ยจะทำให้ความอยากอาหารของสุนัขและแมวเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีพฤติกรรมเนื่องจากว่าเขาไม่มีฮอร์โมนที่มากระตุ้นให้เขาอยากออกไปข้างนอก ไม่มีฮอร์โมนมากระตุ้นทำให้เขาอยากจะไปต่อสู้หรือว่าสร้างอาณาเขตนะคะ ดังนั้นกิจกรรมในแต่ละวันของน้องเขาจะลดลงนะคะ อยากกินมากขึ้น กิจกรรมก็ลดลงนะคะ นอนติดบ้านมากขึ้น ถ้าหากเราไม่คุมโภชนาการให้ดีๆนะคะ แมวของเราและสุนัขของเรานะคะ ตัวผู้เนี่ยจะเห็นได้ชัดมากๆเลยว่าจะอ้วนขึ้น มีไขมันสะสมเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หากปล่อยให้มีปัญหาเรื่องโรคอ้วนนานๆนะคะ แค่โรคอ้วนอย่างเดียวเนี่ยมันจะนำไปสู่โรคเบาหวานก็ได้นะคะ โรคไขข้ออักเสบก็ได้นะคะ ซึ่งไม่ดีในระยะบั้นปลายแน่ๆค่ะ เพราะว่าการเป็นเบาหวานในสุนัขและแมวเนี่ยจะต้องมีการฉีดฮอร์โมนอินซูลินทุกวันนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องไขข้ออักเสบนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้อนาคตเนี่ยน้องเขาอาจจะลุกเดินลำบากนะคะ กินอาหารลำบาก ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆ หรือว่าหนักมากๆเนี่ยอาจจะถึงขั้นไม่ยอมลุกเดิน แล้วก็อาจจะถึงขั้นแบบไม่ยอมลุกเดิน แล้วส่งผลในเรื่องของการแบบเจ็บจนไม่ยอมทานอาหารก็มีนะคะ ส่วนข้อเสียข้อที่3นะคะ ก็คือความเสี่ยงเป็นมะเร็งบางชนิดนะคะ ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งนะคะ ก็จะคล้ายๆกับของน้องหมาและน้องแมวเพศเมียนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้มีปัจจัยที่แบบบอกโดยตรงนะคะ ว่าการทำหมันเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ เท่าที่ฟังมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีข้อดีค่อนข้างเยอะกว่าข้อเสียนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้เราพิจารณาด้วยนะคะ ว่าความจำเป็นที่เราจะต้องทำเนี่ยของเราเนี่ยเข้าข่ายข้อดีเหล่านี้หรือเปล่านะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ตัดสินใจแล้วว่าจะทำหมันให้กับน้องเขานะคะ ก็อย่าลืมพาไปตรวจสุขภาพเช็คสุขภาพก่อนที่จะทำการวางยาสลบนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถสอบถามที่คลินิกนะคะ หรือโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านเพื่อทำความเข้าใจนะคะ จะได้สอบถามคุณหมอด้วยเนาะว่าใช้การวางยาสลบแบบไหนนะคะ และต้องดูแลอะไรยังไงบ้างนะคะ หรือจะติดตามคลิปจากหมอศศิได้ในครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอศศิเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ